สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวโปรแกรมลบประวัติของทางร้าน KiddyxStore นะครับ อันนี้คือประวัติที่ผมมีทั้งหมดนะ จริงๆมันจะมีเยอะกว่านี้ครับ แต่ว่าผม run test ไปแล้วไง อ่าใช่ อ่ะอันนี้คือประวัติทั้งหมดนะครับ ทุกการทุกเส้นทางในการ run โปรแกรมของเรา หรือเข้าโฟลเดอร์อะไรอ่ะมันจะขึ้นหมดเลยนะครับ ว่าเราเข้าไปในเส้นทางไหน คือจะมี location บอกหมดเลยนะครับ ก็ทำให้แอดมินเซิร์ฟหรือว่าที่เราเล่นโปรไป run run โปรไปมันจะขึ้นนะครับผม อ่าผมก็มีตัวโปรแกรมมาแนะนำนะครับ ก็คือ Cleaner Cleaner ของทางร้าน KiddyxStore นะครับ ก็อยู่ในหมวดหมู่อ่านี่ครับ FiveM FiveM Hub แล้วก็ฉีดฉีด FiveM นี่ครับ ก็จะอยู่โปรแกรมลบประวัติออกหมดนี่นะ อ่า นี่เดี๋ยวผมจะ run ให้ดู run โปรแกรมเลยนะ คือถ้าใครใครใส่ key ไปแล้ว คือมันจะแบบ run auto แบบนี้เลยนะครับ นี่อันนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะกด เอฟ ห้า อันนี้ออกหมดนะครับ ตัว F ตัว F ก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ recent ดูนะ run recent recent ก็ไม่มีนะครับ คือทุกอย่างออกหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆครับ คือคุณสามารถสบายใจได้เลยว่าโปรจะไม่อยู่ให้แอดมินเห็นนะครับผม ขอบคุณครับ